เอาแล้วครับวันนี้ผม EmPeroRGamer กันนะครับ วันนี้มี skin ปืน an เก้าสี่ ใหม่เข้ามา เป็น skin อ่า สเปกกี้สปินน่าจะใช่นะครับ เป็นบวกอัตราการบวกบวกอัตราการยิงสูงบวกระยะหนึ่งลด magazine นะครับ skin นี้ผมก็คิดว่าน่าจะดีอยู่นะครับเพราะเป็นลั่นสอง ผมได้ก็ได้ทำการสุ่มมาแล้วแต่ไม่ได้ถาวรนะครับ ผมได้มาเป็นอ่าเนี่ยครับ ได้มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะไปรีวิวกระบอกนี้แล้วครับ วันนี้ ไปใน ซี ซี เล้งกันดีกว่า skin นี้ก็ดีก็น่าจะดีนะครับเพราะมันลั่นทั้งสองเนี่ย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอไปไว้ณที่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผมเล่นไม่ที่แบบนี้ก็ต้องขอไปด้วยนะครับ พอดี ใครใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมช่างผม เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ อ๋อทีมโอ้ทีมก็ล้มเฉย ทำไมวะ ช่วยเพื่อน เหลืออีกหนึ่ง ขวา สวยไม่ได้ตัวเลยทู <coughs> มา นี่ครับ <coughs> เสียงผมเอ็มนะครับไม่เสียงผมมัน นี่ครับ <coughs> เนี่ยครับแบบพอแบบว่าถือ มันจะมีเป็นเอฟเฟกต์ออกมานะครับ เดี๋ยวพวกเองหยุดก่อนดิ มันจะมีเป็นเอฟเฟกต์ออกมานะครับ มาเรามาดูความรัวกัน เราก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้เพื่อนออกหน่อย โดยอายหมด หมอมอบโอ้ หัวแตกเฉย สวยเพื่อน ผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย จะเอาแบบจัดเป็นซองควงก็แล้วกัน ถ้าผมไม่ก็ได้เล่นเองเก้าสี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูความรัวมัน กูรูด โอ้ ถ้าผมกากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมเล่น เพิ่งฝึกเล่นไม่นานทีครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยนะครับ เพื่อน ระวังนะ อืม ดูมันจะดันมาแล้ว ฮัดหัวไปหนึ่งสเต็ปแต่ไม่ขึ้น ปังโอ้ล้มหนึ่งครับจังหวะนี้ เพื่อนเราได้ทำการซ้ำเป็นที่เรียบร้อย มีล้มอีกหนึ่งครับผม อืม จะมีตัวแจมขึ้นมานะครับ โอ้โห อืม ผมต้องเล่นแบบเอาจริงแล้ว เดี๋ยวผมโกไปดูของมันก่อนนะครับว่ามี เอ็น เก้าสิบ ป่ะ ผมต้องเล่นปืนชาร์จไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเอา ผมรู้ตอนนี้มีคนจะบอกว่าผมกากใช่ไหม แล้วแต่เลยครับ โอ้โดนลอยเฉย เหนื่อยจริง ขวาเพื่อน ลองทางขวานะ โอ้เดี๋ยวมันน่าจะอาจจะเพก็ได้นะ มาผมไล่เก้าสี่มานะ ลองมาดูเหมือนกันว่าตอนนี้ผมจะได้คิวไหม ตัวสองสองแล้วล่ะ ผมขึ้นไปช่วยเพื่อนดีกว่า อืมโดนเฉย เพื่อนน้องนะ จำมันเลย สวย ผมเอาเก็บไว้โวก่อนเพื่อน โอ้ยเก้าสี่ผม โดนเพื่อนแย่งไปละ ลมหนึ่ง สวย มีเอ็นเก้าสิบพอนะ โอ้ยโวบานเลย อยากซื้อใหม่ก็ได้นะครับ เงินเรามีเยอะ อ่าผมจะซื้อเพจไอวัว อืม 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 อืมอึดอยู่ไหนกันเลย โอ้ขวาขวา โอ้ บอกมันเล่น เล่นขึ้นบันไดว่ะ เพื่อนระวังมันตามหลังมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ไม่ขึ้นเลย สวยลงไปนึง ไม่ขึ้นก็ตายนะ ปาระเบิดอัดแม่งเลย ไม่ตายเฉย หัวแตก อืม ชนะเฉย ผมว่า skin นี้ก็ดีอยู่นะครับมันมันลั่นโคตรเร็วเลย มันไม่ ค่อยช้าเท่าไหร่มันจะดีแบบว่า ลั่นแบบเร็วๆไปเลยครับ ถ้าจะบอกนี้ก็ดีนะอยู่นะครับ แต่ skin เดี๋ยวสักครู่นะครับ แต่ skin อ่า สักครู่นะครับ อาวุธ skin นี้ครับเขามาเปิดขายแล้ว skin นี้บวก damage ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไหมนะครับ แต่เคยเห็นเขาเล่นกันเยอะอยู่ แต่อีก skin หนึ่งเขาขายยังวะ น่าจะยังไม่ขายนะครับ เออก็ก็แล้วแต่คนนะครับว่าใครจะเล่นบอกไหนในกระบอกไหนก็แล้วแต่ มันอยู่ที่คนนะครับว่าเขาชอบแบบไหนกัน เออแล้ววันนี้ ก็จบกันเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย